สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแท้หลวงพ่อฉุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุด ในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเหรียญพระเกจิยุคเก่าหายาก เหรียญแท้หลวงพ่อฉุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเบญจภาคีเหรียญพระเกจิยุคเก่า นักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติ เหรียญมีร่องรอยการแกะบล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมาก แท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping